การสร้างนวัตกรรมตรงนี้ เราไปทำงานเม็ดเลือดขาว แล้วเราก็รู้ว่าเม็ดเลือดขาวตัวไหนกำลังทำหน้าที่อย่างไรนะครับ ผู้ติดเชื้อ HIV ทั่วโลก มีการวิจัย ตรวจสอบแล้วก็พบว่า ผู้ติดเชื้อ HIV เม็ดเลือดขาวที่ถูกทำลายมากที่สุดในเชื้อ HIV ก็คือเม็ดเลือดขาว TH17 นะฮะ TH17 เป็นเม็ดเลือดขาวที่สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เมื่อมันถูกทำลายด้วยเชื้อ HIV ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขาลดลง HIV มันไม่ได้ฆ่าเราหรอก แต่โรคอื่น เชื้ออื่นมันจะเข้ามาในร่างกาย แต่เม็ดเลือดขาวของเรามันหมดไปแล้ว
อืม
มันไม่มีภูมิคุ้มกันแล้ว แล้วเราก็เสียชีวิตด้วยโรคฉวยโอกาสนะครับ โอเค จากความรู้ที่ว่าเชื้อ HIV เข้าไปร่างกายแล้วมันทำลาย TH17 บังเอิญเรามีสูตรสูตรหนึ่ง
อืม
15 วันที่เราใช้ผู้บริโภคใช้เนี่ย มันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 ขึ้นมา 500% เป็นไปไหมครับ นะเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เป็นการสู้กันโดยตรงใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก แล้วเราก็พบว่า ในการทดสอบของเราในกลุ่ม อาสาสมัครในโครงการทดสอบทางการแพทย์ ผู้ติดเชื้อสามารถสร้างเม็ดเลือดขาว CD4 เพิ่มขึ้นมา ทุกรายนะเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจน สาเหตุที่สามารถเพิ่ม CD4 ขึ้นมาก็เพราะว่าไวรัสมันน้อยลง ไปทำลายเม็ดเลือดขาวน้อยลง เราก็เริ่มชนะ นะครับ แล้วเราก็มีการทดสอบในวงกว้าง มีการบริโภคโดยไม่มีการควบคุมของหมอ ก็พบว่าผลที่ได้อยู่ในทำนองเดียวกัน คุณภาพชีวิตของผู้ที่ติดเชื้อ HIV ซึ่งใช้ยาต้านไวรัสอยู่แล้ว ดีขึ้นอย่างชัดเจน แล้วจำนวน CD4 ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย และท้ายสุดเนี่ยเราก็มีการใช้สูตรนวัตกรรมเนี้ย เข้าไปช่วยเด็กติดเชื้อที่บ้าน แกด้าซึ่งเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาเพื่อดูแลเด็กที่ติดเชื้อฉวยโอกาสติดเชื้อ HIV แต่ไม่มีผู้ใดดูแลนะครับ เราเข้าไปทำงานกับบ้านแกด้าอยู่เกือบ2 ปีแล้ว ปัจจุบันนี้เด็กที่บ้านแกด้าทุกรายครับ เชื้อ HIV วัดไม่ได้แล้ว แล้วก็ CD4 ก็เพิ่มขึ้นเป็นปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้เคลมนะครับว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของเราเท่านั้น เพราะเด็กที่บ้านแกด้าเขาก็ใช้ยาต้านไวรัสอยู่ด้วย เพราะนั้นของเราก็ไปเสริมกับยาต้านไวรัสทำให้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับผลข้างเคียงก็ลดลง การติดเชื้อฉวยโอกาสก็ทุเลาลงแล้วก็ในที่สุดก็หายเป็นปกตินะครับ
ค่ะ
ด้วยนวัตกรรมที่มันได้ประสิทธิภาพชัดเจนอย่างเนี้ย ก็ความก็รู้ไปถึง National Institute National Innovation Agency หรือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะ ซึ่งเป็นสำนักงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะสนับสนุน และส่งเสริม การวิจัยพัฒนาที่เป็นนวัตกรรมของชาติ เขาก็จะให้ ประกาศ Statement of Recognition ประกาศให้ผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งเราตั้งชื่อว่า APCOCAP เป็นนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ APCOCAP เนี่ยไม่ใช่เป็นชื่อเครื่องหมายการค้านะครับ ถ้าหากว่าผมบอกว่า NIA ประกาศให้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อหมายกับเครื่องหมายการค้าชัดเจน เป็นนวัตกรรมแห่งชาติอย.คงจะ เล่นงานเราแน่ เพราะ APCOCAP ก็เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมา เพื่อให้ระบุถึง สิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นนวัตกรรมจากการวิจัยพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์ไทย ส่วนว่า APCOCAP มันอยู่ในเครื่องหมายการค้าใด ๆ ต่อไปในภายภาคหน้า หรือเป็นอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่เรา ก็ไปสืบหาเอาเอง แต่เราไม่พูดถึงในวันที่เราได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็เราก็ดีใจที่ NIA เขาเห็นความสำคัญ แสดงว่าเป็นองค์กรที่มีวิสัยทัศน์นะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราค้นพบในผู้ติดเชื้อ HIV และที่ทุกคนที่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาสามารถที่จะสร้างเม็ดเลือดขาว TH17 ขึ้นมา และเม็ดเลือดขาว TH17 เนี่ยคอยฟังนะครับ จะเป็นเม็ดเลือดขาวในอนาคต เพราะก็มีการพิสูจน์แล้วชัดเจนว่าเป็นเม็ดเลือดขาวที่จะไปสามารถทำให้ร่างกายจัดการกับมะเร็ง นะชัดเจน ข้อมูลอันนี้คนที่ตามวิทยาการในทั่วโลกก็จะรู้จักดี